โอ้โหฮาโลวีนเต็มร้าวเลยเดินเข้าไปน่ารักแล้วแล้วเดินเข้าไปอันนี้เดินเขาไปเร็วเวเวเ็วเดินเข้าไปเรยวเเยวเวเวเ็วตมอะไร เอาช็อกโกแลตก่อนเอาเอาเอถ้วยนะเอาถ้วยนะคนจะได้ไม่หกโอเคไหมเอช็อกโกแลตของใครอ้าวเอาไม่กินนีหรอไม่ใช็อกโกแลต้างเพื่อดีก่อน่อยด่อนแ่ถูกแล้วถูกแล้ว เหมือนกันหรมทำหน้าจะยิ้มที่ท่าน์น่ายิ้มยังมันมันยังไม่น่ากลัวอุ้ยเฟิร์น なるほど。